Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player eight banker has two, player one has twenty.
Banker ศูนย์แต้ม Player แปดแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has nine, banker has one, player one has twenty.
Banker หนึ่งแต้ม Player เก้าแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
Competitor super.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Listen, banker one, banker choose a card, nine banker two.
Banker เก้าแต้ม Player เจ็ดแต้ม
Yeah.
Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ใกล้จะชนะแล้วค่ะ อีกนิดนึง ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has one, banker has seven, player choose a card. Player two, banker has one.
Banker เจ็ดแต้ม Player สองแต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player eight, banker zero, player
Banker ศูนย์แต้ม Player แปดแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has two, anchor has zero, but choose a card. Player has one, banker has two, anchor is a winner.
Banker สามแต้ม Player หนึ่งแต้ม Banker ชนะ
Take it down, dollar, take it down, first open bet. Take it down, dollar.
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
Take it down, dollar.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
No more bets, thank you.
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
Player has four, banker has zero, has one perfect pair, but choose a card. Player has nine. Banker four, plays a winner.
Banker สี่แต้ ม
Hey guys, thank you for playing.
Player เก้าแต้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมบาคาร่า
Hi guys, my name is Lena. I am from Mexico. Welcome to my table. Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
Player and banker. Extra cards.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has four, banker has eight.
Banker แปดแต้ม
Eight.
Player สี่แต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
Player and banker. Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has four, banker has six. Extra card for player.
Banker หกแต้ม
Player wins, congratulations.
Player เก้าแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
Player and banker. Extra cards.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has zero, banker has four. Banker wins.
Banker สี่แต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
Player and banker. Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที โอกาสชนะไม่รอใครนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has three, banker has two. Extra card for player. Banker wins, congratulations.
Banker ห้าแต้ม Player สามแต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
Player and banker. Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has zero, banker has seven. Extra card for player.
Banker เจ็ดแต้ม
Time, congratulations.
Player เจ็ดแต้ม เสมอ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
Player banker. Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ สิ้นสุด สิ้นสุดการวาง สิ้นสุดการ สิ้นสุดการวาง สิ้นสุดการ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has eight, banker has seven.
Banker เจ็ดแต้ม
It's my natural.
Player แปดแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
Player and banker. Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ สิ้น สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has nine, banker has four. Player
Banker สี่แต้ม Player เก้าแต้ม Player ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
Player and banker. Extra cards.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิม พัน
No more bets, thank you. Player has four, banker has one. Extra card for player. Banker wins. Congrats.
Banker แปดแต้ม Player ศูนย์แต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน เทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
Player and banker.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี
Extra cards.
ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets.
Player has seven, banker has nine.
Banker เก้าแต้ม
Natural nine.
Player เจ็ดแต้ม Banker ชนะ
Open bets.
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
Player and banker. Extra cards. This is the last hand of the show.
ระยะเวลาที่จะเป็นเศรษฐี ยังเหลือเวลาอีกสิบวินาทีนะคะ สิ้นสุดการวางเดิมพัน
No more bets, thank you. Player has eight, banker has four. Player wins.
Banker สี่แต้ม Player แปดแต้ม Player